หรือว่าจะมาทางลิฟต์หรือเปล่า เฮ้ย มองหากาดก่อนกาดอยู่ไหนน้องๆหาให้พี่หน่อย หรือยังไงหรือยังไง ตรงไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วเด็กวิ่งมาแล้วเห็นแล้วเหรอนี่ไง ลงลิฟต์มาเดินมานะครับอย่างหล่อ อันนี้พี่ก็ได้ติดตามน้องเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆเหมือนกันนะฮะโอ้โหเติบโตมา ดีมากเลย ภูมิใจอะไรในการออกกำลังกายมากที่สุด แรงบันดาลใจของเขาคืออะไร ขอบใจนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ ต้อนรับน้องวินเมธาวินอีกครั้งบนเวทีนะครับผมโอ้โหนี่เดินมาเมื่อสักครู่นี้
ใช่
หล่อจัดๆนี่นี่คือเดินปกติ
ครับ ครับ
นี่คือเดินปกติ
ลอยมาครับ
นี่ ลอยมาเบาๆเบาๆวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดการใช้ชีวิต
ได้เลย
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการให้ร่วมกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆบนเวทีอย่างนี้ด้วยนอกจากว่า น้องเป็นแนว workout นะฮะเป็นแนวสปอร์ตนะครับแล้วก็มาทาง strength ด้วยในตอนนี้นะฮะ muscle training เป็นยังไงเริ่มต้นก่อนน้องวินครับ
ครับ
การออกกำลังกายของเราตัวนี้เทียบมาตรงนี้
โอเค
การออกกำลังกายของเราตรงนี้เนี่ย มันเริ่มมายังไงอ่ะหมายถึงว่า แรงบันดาลใจ
ครับ
ตัวเองหรือมีคนรอบข้างชวนหรือไงครับ
อืม เอ่อผมว่าคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับแล้วก็ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วครับพี่เดี่ยวแต่ว่าพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบได้เข้าจิม
ครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆเราไม่ต้องออกนอกบ้านเราก็สามารถออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเริ่มจากที่บ้านเนี่ย
อ่า ก็คือมีมีจีมีจิมที่บ้าน
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมในในจุดเริ่มต้นก็เป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
และทีนี้พอเราออกไปเรื่อยๆรับรองว่าคนเราต้องมีเป้าหมายแหละ
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่แค่ว่า ออกทุกวันทุกวันมันต้องมีแบบ
ใช่
target target เราคืออะไรที่จะไปถึงตรงนั้น
ครับ target ของเราก็คือเห็นตัวเองในกระจก เราก็จะแบบถอดเสื้อ
เอ้ยนี่นี่ เออ
ถูกไหมครับพี่
ใช่
ใช่ไหม
คือมันต้องมี
อันนี้คือ target ของผู้ชาย
จริงแต่มันต้องมีไอดอลมีไอดอลไหมอย่างของพี่อะแรกๆเลยเนี่ยอาร์โนลด์
ครับ
ชวาร์เซเนเกอร์สมัยก่อนคนเหล็ก
โอ้ครับ
รุ่นพี่รุ่นนั้นเลยคนเหล็กมีไหมต้องมีไอดอลคนนึงที่เราแบบ
ไอดอลผมมันน่าจะเป็นพี่ ผมเปิด ไอ จี ดูพี่เดี่ยวอยู่ตลอดใช่
จริงไหมครับเป็นเกียรติมากขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ลีนมาก ลีนมากๆครับพี่
โอ้เขินเลยดีใจจังฮะดีใจมากๆทีนี้พอ
ครับ
target เราแม่น
อืม
นะครับมันจะต้องมีการฝึกซ้อมที่ชัดเจน
ครับ
เรามีซีเรียสขนาดไหน ตารางต้องเป๊ะๆตามนี้ หรือว่าแล้วแต่เวลาว่างเพราะหน้าที่การงานเราเยอะมากๆเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ผมว่าความยากของผมคือน่าจะเป็นการจัดเวลาในการที่จะออกกำลังกายมากกว่านะครับแต่ว่าพยายามจะกำหนดของตัวเองว่าหนึ่งวีคเนี่ยเราจะต้องแบบไม่ต่ำกว่าสี่วัน
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า
ก็จะหมด week แล้วนะเก่งมากอ่ะ
ใช่ใช่ก็พยายามจะให้มันสม่ำเสมอมากกว่า
ครับอันนี้เรื่องสำคัญนะครับวินัยและความสม่ำเสมอ
ก็สำคัญใช่ ใช่ครับ
นะฮะก็ทำให้แบบว่าเราเห็นทรงแบบมีวันนี้แล้วพี่เห็นแล้วแบบโอ้โหแบบตกใจเลยแบบเท่มากจริง
ครับ
นะครับในวันนี้เดี๋ยวจะต้องมีแบบว่าให้เราได้เห็นกันแพรมๆมากนะ
ใช่ครับ อืม
นิดนึงนิดนึงต่อมาพอเราออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยเรามีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับนอกจาก weight training หรือกีฬาประเภทไหนที่ทำให้เรา
เอ่อ
มีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็รูปร่างสวยงามด้วย
ครับเอ่อนอกจาก weight เนาะถ้าเกิดว่าผมเล่นกีฬาเนี่ยผมก็จะมีตีกอล์ฟเตะบอลแล้วก็มี wakeboard ครับที่ไม่ได้เล่นนานใช่ครับผมก็จะเป็นสายกิจกรรมอยู่แล้วจริงๆคือแบบเพื่อนชวนไปทำอะไรเราก็จะแบบไปหมดไม่ว่าแบบตีแบดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่น
อ๋อมี extreme ด้วย คือเราเล่นได้ทุกอย่าง
เล่นได้หมดครับใช่เป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อ่า เออแต่ตอนนี้ก็มาแล้วก็มันทำให้มีพื้นฐานดีนะแล้วก็มาเพิ่มแบบ
อะไร
muscle training อยากไหนอยากรู้หรือถามอะไรไหมฮะเมื่อสักครู่นี้มีโหโหกันด้วยปกติเวลาน้องๆเขาโหโหโหเฮเฮอย่างนี้คือ
ใช่อยากทำอะไร ประจำฮะ
ประจำ
เขาชอบแซวผม
อ๋อชอบแซวแซวว่า
โอ้โห
อ๋อเวลาแบบพูดอะไรถูกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือแซวกันก็จะมีโหฮาเออดีน่ารักน่ารัก
ครับ
นับแซวบ่อยๆแซวบ่อยๆโอเคต่อมาพอเราออกกำลังกายเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ยมันดูท่าทางจะไปได้ดีแต่แน่นอนว่าน้องๆครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมันจะต้องมีอุปสรรคอ่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับน้องคืออะไรอันนี้เอาด้านด้านออกกำลังกายก่อนและก้าวข้ามผ่านมันยังไงฮะ
ครับ อุปสรรคในการออกกำลังกายอะผมว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือความขี้เกียจมาก
เอาจริง
น่าจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอบางวันเรารู้สึกโอ้เหนื่อยจังเลยตื่นมาแล้วอยากนอนต่อไม่อยากออกกำลังกายอะไรเงี้ยของผมก็คือต้องฝืนนะครับฝืนแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยแล้วก็เหมือนบังคับตัวเองให้ออกมาจากเตียงก่อนแล้วมันก็จะสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้
เหรอ
ใช่
เก่งมากนะ
ครับ
มันมันมันต้อง
บางวันก็ทำไม่ได้พี่พูดให้มันดูดีไปเยอะ
มันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงทุกคนมันมันแบบไม่อยากลุกเลยใช่ป่ะเอาสมมตินอนนอนนอนอยู่แล้วแบบนาฬิกาปลุกวันนี้ต้องเล่นเวทเจ็ดโมงก่อนไปทำงานอีกทีสิบเอ็ดโมงลุกบอกกับตัวเองไงลุกขึ้นมาเอาน้ำแปรงฟัน
ใช่ ใช่ อ่า ครับ เอ่อคือคือมันต้องไม่บอกอะครับคือถ้าบอกมันจะลังเลแล้วว่า
เอามันจะมี
เราจะนอนต่อดีไหมหรือว่ายังไงเราต้องฝืนลุกขึ้นมาเลยเราอย่าไปคิดอย่าไปคิดเราลุกเลย
อ่า ลุกขึ้นมาเลย ลุกเลยแล้วก็ทำหน้าที่ตามตารางที่วางไว้
เอาตัวลุกขึ้นมาก่อน ใช่ถูกครับ
อันนี้สำคัญมากนะหรือว่าจะมีการบอกกับตัวเองก็ได้พี่เหมือนกันนะแต่ก่อนนะไม่แต่ก่อนตอนนี้วิ่งอ่ะ
ครับ
บางทีมันเหนื่อยมากอยากอยากจะหยุดอ่ะเพราะการวิ่งคือการการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดและหยุดง่ายที่สุดพอวิ่งไปแล้วแบบมันเหนื่อยมากอ่ะมันอยากจะหยุดอ่ะพี่บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวเอ้ยเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนี่แค่วิ่งเท่านั้นเองบิวบิวเออมันมันอะไรแบบเนี้ยมันต้องมันต้องเสริมพลังให้ตัวเอง
เออ โหเหนื่อยมาก เออเออจริงจริงมันช่วยมันช่วย ใช่มันต้องคุยกับตัวเอง
เออมันต้องคุยตัวเองบ่อยๆแต่ว่าไม่ใช่คุยแบบเออออกเสียงแล้วก็เออทั้งวันไม่ใช่นะคุยแบบนั้น
บิวตัวเองบิวตัวเองใช่ครับ
<laughs> เรียนรู้เนี่ยเขาเรียกเรียนรู้กับตัวเอง
มันจะแปลกไปไหม มันจะแปลกไปไหมใช่ครับ
วิเคราะห์ตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับผมพอได้เข้ามา เจอพูม่าร่วมงานกับพูม่าโหในใน ไอ จี นะเท่มากนะชุดการออกกำลังกายของน้องเนี่ยรู้สึกไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ของทางพูม่าครับ
ครับ เอ่อผมรู้สึกว่ามันมาช่วยตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์เราอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนชอบทำ activity ทำกิจกรรม แล้วก็เข้าจิมวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งการวิ่งเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดรองเท้ามันไม่ดีเนี่ยโหปวดหัวหนักเลยนะ เรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากวิ่งเลยหรือไม่อยากออกกำลังกายเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าแบบอุปกรณ์เรามันไม่พร้อมสำหรับที่เราจะทำกิจกรรมนั้นนะแต่ว่าพูม่าเนี่ยมาตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของผมมากในการออกกำลังกายของผมมาก แล้วมันยิ่ง support ทำให้เรารู้สึกว่าวิ่งแล้วมันไม่มันไม่เจ็บมากหรือว่ามันไม่เหนื่อยมากอะไรเงี้ยรองเท้ามีส่วนช่วยได้เยอะ
ครับ ครับมันก็จะทำให้สนุกมากขึ้นเหมือนอย่างที่พี่ๆเพื่อนๆนักกีฬาบอกวิ่งอร่อย
ใช่ใช่ครับ วิ่งวิ่งฮะ
วิ่งอร่อย
วิ่งอร่อย
อ๋อเมื่อกี้น้องอยู่ข้างหลังจะเป็นศัพท์ของนักวิ่งคือวิ่งแล้วอร่อยคือวิ่งแล้วมันไม่เจ็บวิ่งแล้วมันสบายมันสนุก
ครับ วิ่งอร่อย อ๋อโอเค
อันนี้สำคัญถูกไหม
ครับ
เออถ้าอุปกรณ์ดีคุ้มค่ากับการลงทุนนะฮะแล้วมันทำให้เราออกกำลังกายมีความสุขด้วย
อืมครับ
ความสุขอย่างหนึ่งการออกกำลังกายคือการไม่บาดเจ็บถูกไหม
ใช่ถูกต้องเลยครับผมว่ายิ่งรองเท้าดีเนี่ยมัน save หัวเข่าข้อเข่าเราอะไรเงี้ยนะเพราะว่าอย่างที่พี่เดียวบอกเลยว่าลงน้ำหนักทีหนึ่งนี่คือสองเท่าของน้ำหนักตัว
ครับ ใช่สองเท่าของน้ำหนักตัวนะที่มันกระแทกไปที่เข่า
ใช่โหคือเยอะมากนะครับ
ครับผมเยี่ยมเลยฮะแล้ว คู่นี้ล่ะขออนุญาตนะครับพามพาม
นี่เหมือนกันเลย
คู่นี้เป็นยังไงฮะบอกมาถึงความรู้สึกเดี๋ยวนี้
โอ้ ก็ผมถึงบอกไงว่าผมเดินลงมาเนี่ยผมขออนุญาตเอาเท้าลง
ขอโทษครับ
คือคือผมคือผมเดินลงมาเนี่ยผมรู้สึกเหมือนลอยมาไงพี่เดียวเพราะว่ามันเบา
พี่พี่ก็เพลิน อ๋อ
มันรู้สึกว่ามันนุ่มมากใช่ไหมครับ ถ้าใช่ต้องไปลองใส่ดูก่อน
อ่าอันนี้บอกคนเริ่มคนเริ่มต้นด้วยผู้เริ่มผู้บริหารกรี๊ดเลยอ่ะ
นี่ <laughs>
บอกแต่บอกกับผู้เริ่มต้นด้วย
ใช่ครับใช่
มันมัน safe แต่มัน support
มัน safe มัน support ดีแล้วมันเบามากเบาเท้ามากครับ
ครับผมเนี่ยเมื่อสักครู่นี้พี่ยกขึ้นมาก็เบาหวิวเลยปึ้ง
ครับ
ถ้าถ้าอยากจะให้แนะนำ
ครับ
เนี่ยวันนี้น้องๆอยู่กันเยอะเลยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเข้ามาออกกำลังกาย
อืม
เอาแค่มาออกกำลังกายอะไรก็ได้ก่อนเนี่ย
อ่าครับ
จะพูดกับเขายังไง สมมติพี่วินหนูคือมีความตั้งใจแล้วมันจะเป็น
เอ่อ
step นี้ทุกคนมีความตั้งใจ ลองทำ ทำทำสม่ำเสมอหรือบางคนอาจจะอาจจะล้มเลิกไปในช่วงใดช่วงหนึ่งหรือบางคนแค่คิดแต่ไม่ทำก็ไม่ได้ทำสักที
อืม
พี่วินหนูมีความตั้งใจอยากจะออกกำลังกายแบบพี่วิน
ครับ
ทำไงดีคะหนูแนะนำหน่อย
ก็ทำสิครับ ก็ทำเลย
ทำเลยใช่ไหม
ทำเลยผมว่ามันต้องเอ่อลงมือทำเลยลองทำไปดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันพอมันทำไปซ้ำๆความสม่ำเสมอมันจะทำให้เห็นผลต่างกับสิ่งที่เราทำมาแล้วมันจะยิ่งรู้สึกว่าโหกว่าเราจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากเราเหนื่อยกับมันเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแรงจูงใจที่อยากจะทำให้เราอยากทำต่อไป
ครับ เออ ครับผม
ครับผม
นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายหรือผู้หญิงออกกำลังกายจะต้องดูหุ่นตัวเอง ทุกวันในกระจกถูกป่ะ
<laughs> ใช่
ว่ามันกว่าจะมาถึงตรงนี้มันไม่ง่ายมันเหนื่อยมาก
ใช่ครับ ใช่ใช่มันยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เราแบบเออทำต่อลุยต่อ
ครับทำต่อได้ โอเคจากนั้นวันนี้นะฮะสิ่งที่คุณวินนั้น ดูและเห็นในกระจก วันนี้จะมาโชว์บนเวทีอ่า อาเชิญครับน้องวินขออนุญาต เชิญเก็บอุปกรณ์ด่วนๆเลย เดี๋ยวเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน น้องวินเริ่มเข้าสู่วงการ
ครับ
ออกกำลังกายมาระยะหนึ่งแล้วเพราะดูจากรูปร่างรู้เลย ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่ดีมันต้องมีการ warm up stretching ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จคือ stretching และ
อ่า โอเค
cool down
ได้
อยากให้แนะนำท่า stretching
ท่า stretching เหรอ
อ่า สามท่าที่แบบว่าทำไม่ยากมาก และทำแล้วได้ผลดีกับทุกกีฬาให้เราหน่อย
อืม โหจริงๆง่ายมากๆเลยครับของผมคือ ของผมคือแค่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะง่ายเกินไป พี่มีโจทย์
มีโจทย์ด้วยเหรอครับ
ท่าแรก stretching แบบเท่ๆ
เท่ๆเหรอ
เอาเป็นท่าเท่ๆด้วยอ่าท่าเท่ๆด้วยอ่า
โอเคได้
ยังยังยังแหมเดี๋ยวสิยังไม่เริ่มเลย เอาเท่ๆด้วยนะ นี่ แชร์ทันไหมแชร์ทันไหมอันนี้คือท่ายืด hamstring ใช่ไหม กับน่อง เฮ้ยแต่มันตึงทุกคน การยืดต้องหน้าแบบนี้แหละ เพราะว่ามันต้องตึงมันถึงจะได้ มันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างสบายขึ้นเหมือนกันนะ
อ่าพอยืดแล้วมันสบาย
ตึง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 
ตึงเลย
ใช่
อันนี้คือเท่สองท่า stretching แบบน่ารัก
แบบน่ารักเหรอ
น่ารักอ่ะยังไงก็ได้ต้องน่ารักด้วยอ่ะ
โอ้งั้น stretch นิ้วไหมฮะ
น่ารักเกิน อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ่า โอเคเฮ้ยแต่นิ้วก็สำคัญ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับเนี่ยก็ต้อง warm ท่าพวกนี้บ้างขยับนิ้วเยอะๆเพราะพวกนี้เรากดคีย์บอร์ดหรือเขียนเซ็นอะไรเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ต่างๆ นิ้วล็อกได้ อันนี้ถือว่าเป็นท่า stretch ยัง
stretch แล้ว stretch แล้วไง
เอาเอาเลยนะ stretch สุดท้ายเซ็กซี่
ครับ เซ็กซี่
stretch แบบเซ็กซี่ด้วย
เซ็กซี่เหรอ
อันนี้ก็ดีมันมีมันมีหลายท่าอยู่
ยังไงดีพี่เดี่ยวทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> อย่าให้พี่ทำเลยพี่อายุเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่น่ารักเอามีไหมเอาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบ
เซ็กซี่เหรอ
เอ่อแบบมีเสน่ห์อะไรก็ได้มีเสน่ห์
อาจจะต้องแบบ
อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือไมค์อ่ามามามา ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เสื้อมันอาจจะทำให้ตึงไปดึงไม่ออก ได้ แย่แย่แย่ก็จะเป็นการยืด อ่าเป็นการเอ่อยืดอ่า biceps แล้วก็ยืด triceps เมื่อสักครู่นี้นะฮะอ่าเดี๋ยวลองทำดูขอบคุณมากๆครับนี่คือสามท่า stretch ง่ายๆสำหรับทุกกีฬาหรือแม้แต่กระทั่งเราตื่นนอนมายังไม่ต้องออกกำลังกายก็ทำได้เนอะ
ได้ ครับ อืมใช่ครับ
แต่คือบางทีตอนนอนมันมันเราอยู่ในท่าเดียวก็เมื่อย
ใช่เลย ครับ
นะครับโอเค stretching ไปแล้วนะครับพอ stretching ได้เท่เก่งขนาดนี้ พอร่วมกันกับพูม่าปุ๊บมันต้องมี pose ท่าเท่ๆทุกคนเห็นใน ไอ จี ใช่ไหมครับวันนี้จะได้เห็นสดๆเลย pose เท่ๆกับ
ครับ
รองเท้าเสื้อผ้าอ่า
รองเท้า
present ยังไงเอาเอาท่าแรก pose เพื่อ pose เพื่อ present รองเท้าก่อน
นี่
อ่านี่ท่านี้นี่ก็โชว์รองเท้าเห็นเห็น
โชว์รองเท้าไง
นะฮะนี่แต่มันก็มันก็ squat ไปตัวด้วยนะทุกคนมันคือการออกกำลังกายเหมือนกันนะเป็นแบบ static เป็นแบบ
ใช่ครับ
static เกร็งค้างนะฮะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าที่สอง
ครับ ใช่ครับ
เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ อ่า pose แบบไหนอ่า
แจ็คเก็ตเหรอ
pose แบบไหนเพื่อ pose ให้เห็นว่าแจ็คเก็ตเราสวยดูดี โหนี่นิ่งๆก็เท่นะคือไม่ต้องทำอะไรก็ได้แล้วนะเท่มาก โอเคต่อมา corporate รวมเลยว่านี่ผู้มา อืม
รวมเลยเหรอ
ปึ๊บ <laughs> ทุกคนถึงแม้ท่าจะไม่ต่างแต่ inner มันต่างกันถูกไหมฮะถ้าชอบปรบมือดังๆด้วยครับ ขอบคุณมากคือบอกเลยนะถึงท่ามันจะใกล้เคียงถ้า inner มันออกมาแบบไหนมันจะไปทำแบบนั้นเลย
อืม
ขอบคุณมากครับวันนี้เราเราเรามีความสุขมาก
ครับขอบคุณมากครับ
เรา happy มากที่ที่น้องมาแล้วก็แบบเต็มที่นะฮะในการทำแล้วก็ขอบคุณที่ที่แบบว่าทำทุกอย่างเลยที่แบบ
ครับผม
ที่นำเสนอไปขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่เดี่ยวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ
เช่นกันครับเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับเช่นกันครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือได้กับน้องวินเมธาวินด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เป็นตัวอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับต่อไปจะมีการถ่ายภาพเดี๋ยวน้องวินอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับเราจะมีการถ่ายภาพกับทางท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับมีทั้งหมดสองช็อตด้วยกันครับช็อตแรกนะครับน้องวินอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับขอเรียนเชิญคุณพรทิพย์วณิชนพรัตน์ครับ Country Manager Puma Sport Thailand ครับ May I invite Mister Juro Bruce, Senior Director Retail and E-commerce Southeast Asia. Please on stage. Thank you very much. นะครับคุณวินเมธาวินโอภาสเอี่ยมขจรอยู่กับเราแล้วนะครับก่อนหน้านี้ต้องขออภัยด้วยนะครับในการอ่านผิดพลาดไปนะครับในช็อตนี้สามท่านนะครับเรียนเชิญครับ วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับ Puma Lover ทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับมากัน